ข้อ 11.2 ลวดมีความหนาแน่นเชิงเส้นนะครับ 0.25 กิโลกรัมต่อเมตร ถูกดึงด้วยแรงตึง 25 นิวตันที่ปลายข้างหนึ่ง ถูกสั่นให้เกิดการเคลื่อนที่แบบไซน์ด้วยความถี่ 5 เฮิรตซ์นะครับ แอมพลิจูด 0.1 เมตร 0.01 เมตร โดยที่ปลายอีกข้างหนึ่งการกระจัดเป็นศูนย์ ก็หมายความว่าระบบนี้คือเชือกนะครับ ถูกตรึงไว้ แล้วก็ทำให้สั่นนะครับ ออกแรง มีแรงตึง T นะครับ ด้านนี้ถูกตรึงไว้ แล้วก็ทำให้สั่นนะด้วยความถี่ 5 เฮิรตซ์นะครับ แอมพลิจูด 0.01 เมตรนะครับ มีแรงตึงคือ 25 นิวตัน เชือกมีความหนาแน่นเชิงเส้น ก็คือ 0.25 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ หาอัตราเร็วเชิงความถี่เชิงมุม คาบและความยาวคลื่นของคลื่นอันนี้นะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาของคลื่นในเส้นเชือกที่ถูกตรึงนะครับ อัตราเร็วจะสามารถคำนวณได้จากอัตรา square root ของอัตราส่วนระหว่างแรงตึงในเส้นเชือกนะครับ อันนี้คือแรงตึงในเส้นเชือกที่ใช้ตัวแปร S นะครับ หารด้วยความหนาแน่นเชิงเส้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 25 ส่วน 0.25 มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ความถี่เชิงมุมโอเมก้าก็คำนวณได้จาก2 พาย f f ของเราคือ 5 ดังนั้นความถี่เชิงมุมก็คือ 31.4 เรเดียน per sec ค่าเวลา t นะครับ ก็คือ 1 ส่วน f เรารู้ว่า f คือ 5 ดังนั้น t ก็คือ 0.2 วินาที ความยาวคลื่นจาก c เท่ากับ f lambda นั้นเราได้ lambda เท่ากับ c ส่วน f c ของเราคือ 10 เมตร per sec f ของเราคือ 5 ดังนั้นเราคำนวณ lambda ได้เท่ากับ 2 เมตร หาฟังก์ชันคลื่นนะครับ ตามข้อมูลที่บอกจากสมการทั่วไปของฟังก์ชันคลื่นคือ y x t เท่ากับ a sin โอเมก้า t ลบ kx เราทราบว่า a นะของเราคือ 0.01 โอเมก้าเราคำนวณมาแล้ว โอเมก้าของเราคือ 10 t 10 พายนะครับ ส่วน k เนี่ยเรายังไม่ทราบ แต่เรารู้ว่า k เท่ากับ 2 พายส่วน lambda นะครับ และ lambda ของเราคือ 2 ดังนั้น k ของเรามีค่าเท่ากับพาย เราก็แทนค่าข้อมูลทั้งหมดเข้าไปในสมการคลื่น นะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ 0.01 sin 10 พาย t ลบ พาย x หรือ นะครับ y เท่ากับ 0.01 sin พายคูณด้วย 10t ลบ x ถามหา นะครับตำแหน่งของคลื่น ที่ การกระจัด 0.25 เมตร และเวลา t เท่ากับ 0.1 วินาที เราก็แทนค่า x และ t ลงไปในสมการคลื่น สมการนี้ที่เราหามาก่อนหน้านี้ นะเราก็จะได้ y เท่ากับ 0.01 sin พายลบ 0.25 หรือว่า 0.75 พาย หรือ 3 ส่วน 4 พายนั่นเอง นะครับ เราได้ y เท่ากับ 0.0071 เมตร หาอัตราเร็ว ของคลื่น นะครับ จาก y เท่ากับ a sin โอเมก้า t ลบ kx นะครับ อัตราเร็วก็สามารถคำนวณได้จาก dy by dt เนี่ยถ้าเราดิฟสมการนี้ นะครับ เราก็จะได้ a โอเมก้า โคไซน์โอเมก้า t ลบ kx หาความชันของเส้นโค้ง ที่จุด x และ t ก็คือคลื่นเนี่ยของเรามีรูปร่างลักษณะนี้ นะครับ เป็นฟังก์ชันไซน์ อยากรู้คลื่น นะครับที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0.25 และเวลา t เท่ากับ 0.1 วินาที ดังนั้น ความชันก็คือ dy by dx นะครับ คือ slope เราก็หาอนุพันธ์ของ ฟังก์ชันคลื่นเทียบกับตำแหน่ง x เราได้ slope มีค่าเท่ากับลบ 0.01 พายโคไซน์10 พาย t ลบพาย x นะแล้วเราก็แทนค่า x เท่ากับ 0.25 และ t เท่ากับ 0.1 เข้าไปในสมการนี้ นะเราได้ dy by dx ออกมามีค่าเท่ากับ 0.028 นะ เป็นคำตอบ สำหรับข้อ งองู ข้อ 11.3 นะครับ ยังเป็นเรื่องของ คลื่นใน เชือก ที่ถูกตรึงนะครับ โดยข้อนี้บอกว่ามีสายยางยาว 15 เมตร มวล 11 กิโลกรัม นะผูกที่ปลายข้างหนึ่งไว้กับเสา ก็คือ ถูกตรึงเอาไว้ นะ และปลายข้างหนึ่งไปผูกไว้ที่ลูกรอกถ่วงด้วยน้ำหนัก 9.8 นิวตัน ถ้าสั่นปลายยางนี้ทำให้เกิด คลื่นตามขวาง จงหา เวลาที่คลื่นเคลื่อนที่นะครับ ก็คือหาความเร็วคลื่นนั่นเอง หาเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นะครับ จาก ความยาว นะครับ ก็คือ ความเร็ว คูณเวลา นะครับ ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ก็คือบอกว่าเราให้ขึ้นไปแล้วถามว่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากปลายนี้ไปถึงอีกปลายหนึ่ง นะแต่ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบคลื่น นะครับ เรารู้ว่าเชือกยาว L ก็คือ 15 เมตร นะครับ จาก L เท่ากับ V คูณ T นั้นเราได้เวลาที่ใช้การเคลื่อนที่เท่ากับความยาวหารด้วยความเร็วของคลื่น นะครับ แต่ความเร็วของคลื่น นะครับ มีค่าเท่ากับ root s ส่วน mu นะครับ เมื่อ s คือความตึง นะครับ ซึ่งความตึงในที่นี้ก็คือน้ำหนักที่เราถ่วงไว้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเราได้ t เท่ากับ L ส่วน c c ของเราคือ root s ส่วน mu ก็กลายเป็น L คูณด้วย root mu ส่วน s นะ แล้วเราก็แทน mu ความหนาแน่นเชิงเส้นก็คือมวลต่อความยาวทั้งหมด นะครับ ส่วนแรงตึง ในเส้นเชือก ในเส้นยางอันนี้ก็คือน้ำหนักที่เรามาถ่วง W นะครับ จากนั้นเราแทนค่า mu และ s เข้าไปในสมการนี้ เราได้ t เท่ากับ L คูณด้วย square root m หารด้วย WL เราเอา L ย้ายเข้าไปข้างในกลายเป็น L กำลังสอง นะครับ แล้วก็ L ตัดกับ L ตัวหนึ่งก็กลายเป็น square root ml ส่วนด้วย W นะครับ ที่เหลือเราก็แทนค่าตัวเลขตามที่โจทย์กำหนด นะครับ เมื่อ m คือ มวลของเชือก มวลของยางเส้นนี้คือ 1 กิโล นะ L คือความยาวคือ 15 เมตรนะครับ W คือน้ำหนักถ่วงคือ 98 นิวตัน นะครับ คำนวณมา T มีค่าเท่ากับ 0.39 วินาที